ครับสวัสดีครับพี่น้อง ผู้สุขคนนะครับเนาะ นี่คือสิพามาให้อาหารปลา หาผักไปให้ปลานะครับเนาะ ผักอยู่ในเอ้ยปลาอยู่ในคลองไส้ไก่ของเฮาครับ ตอนนี้หลังจากฝนตกหนัก นะครับก็ยังอยู่ดีคือเก่าครับผม วันนี้ก็เลยสิมาหาผักบุ้งไปให้ ปลากินครับ ครับผักบุ้งที่เฮาปลูกไว้นะครับหลังจาก ที่มันเหลือขายแล้วนะครับขายบ่ได้แล้วมันแก่นะครับ ก็ให้เป็นอาหารปลาครับ สภาพคลองไส้ไก่เฮาหลังจากฝนตกหนักมื้อนั้นครับ ปลาหมอปลาสลิดเฮาก็ยังอยู่ดีครับ ก็สิมีบางส่วนที่ออกไปนะครับเนาะที่โตเพิ่นใหญ่แข็งแรงแล้วครับ ก็สิบ่หลายครับเพราะว่าเพิ่นได้กินอาหารอยู่หม่องนี้แล้วเพิ่นก็สิบ่ไปไสครับเพิ่นสิยังอยู่เก่า เพราะเพิ่นเคยกินเคยชินได้กินอาหารที่คนให้กินนะครับเนาะ ออกไปอยู่ข้างนอกอาจจะหากินบ่เป็นครับ อันนี้ก็สิเอาผักบุ้งมาหว่านให้เพิ่นกินครับ สลับกับหัวอาหาร ครับหลังจากฝนตกลงมาครับเนาะสวนก็สิรกนะครับหญ้าก็สิขึ้นไว ก็คือเอา เสียหญ้าบ่ทันนะครับเนาะเอาหญ้าบ่ทัน คือหลังจากฝนตกมาแล้วครับหญ้าเพิ่นได้น้ำ ก็สิรกแน่นะครับเนาะคลองไส้ไก่เฮาก็รก ริมฝั่งคลองก็สิรกแน่ครับ ครับดอกกระเจียวที่ปลูกไว้นะครับเนาะตั้งแต่เดือนเมษาครับเพิ่นก็สิออกดอกประมาณนี้ครับ หลังจากดอกเพิ่นยุบแล้วเพิ่นจะจะสิแท่งนอขึ้นมานะครับเนาะจะเป็นนอครับ แต่ตอนนี้เพิ่นก็ออกดอกมาก่อนครับ ตั้งแต่เดือนเมษาครับปลูกไว้ ตอนนี้เพิ่นก็สิแท่งนอครับ บางต้นเพิ่นก็สิออกดอกมาก่อน ครับ ก็อย่างตัวนี้ครับเนาะ สิออกดอกมา ครับล่าสุดกล้วยก็ออกก็เครือแล้วครับกล้วยหอมทองเขา ก็ออกเครือแล้วครับ เริ่มจะออกเครือ เป็นหน่วย ออกมาให้เห็นแล้วครับ ครับคลองไส้ไก่เขาเนาะครับน้องกับริมคลองไส้ไก่เขาก็จะมี แนวกินแนวอยู่แนวกินนะครับเนาะ มีของอยู่ของกินครับที่ปลูกไว้ครับเตรียมไว้ ครับอันนี้ก็จะเป็นอ้อยอ้อยกินสดครับ อ้อยกรอบ ครับสภาพคลองไส้ไก่เฮาครับก็สิมีปลาขึ้นมากินใบผักบุ้ง ก็สิบ่แป๊บบ่แป๊บขึ้นมากินใบผักบุ้งครับ คาดว่าก็สิออกไปบ่หมดครับเนาะก็สิมีส่วนเหลือ เหลือหลายกว่านี้ครับ เบิ่งสภาพแล้ว มันน่าสิหนีไปหลายนะครับเนาะ ก็ยังมีรอยขึ้นมาให้เห็นอยู่ครับ ครับ สภาพคลองเราก็สิประมาณนี้ครับสิรกแน่ครับเนาะเพราะว่าฝนตกมาใหม่ ดินก็ชุ่มน้ำนะครับเนาะพวกผักพวกผักบุ้ง พวกหญ้าต่างๆก็สิเริ่มเขียวนะครับเนาะเริ่มขึ้น หลังจากได้น้ำฝนมานะครับเนาะ ก็เริ่มสีเขียวเริ่มรกขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันรกของกินนะครับเนาะ ครับริมคลองเราก็สิมีเต็มไปด้วยผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งหลังจากเพิ่นได้น้ำฝน ครับสภาพคลองไส้ไก่เฮาก็สิรกประมาณนี้ครับ ก็สิมีผักบุ้งมีผักกันจองนะครับ ครับหลังจาก ฝนตกลงมาน้ำท่วม สภาพปลาเฮาก็ยังอยู่นะครับเนาะ ก็พอเห็นอยู่ครับกระบอนดีนี้เป็นกสินี้เป็นบางส่วนนะครับเนาะกสินี้ไปเป็นบางส่วน ครับและนี่คือความสุขของคนเฮ็ดเกษตรนะครับเนาะก็คือถ้าได้เห็นผลผลิตเนาะครับก็คือมีความสุขเล็กๆนะครับ ก็บ่ได้ร่ำได้รวย แต่ก็พออยู่ได้ครับถ้าเฮ็ดเกษตรแล้วเอาเงินเป็นที่ตั้งนะครับเนาะก็คือความทุกข์ทุกข์ใจนะครับเพราะว่ามันบ่ได้ดังเป้าเพราะว่าการเริ่มลงมือทำเกษตร ก็คือบ่แม่นสิได้เป็นเงินก้อน มาแบบลงทุนค้าขายอย่างอื่นนะครับเนาะเพราะว่ามันก็สิ เกษตรก็สิทยอยตอบแทนเฮาไปเรื่อยๆครับก็สิทยอยตอบแทน ผู้ใดเฮ็ดงานหนักทำงานหนักจริงจังนะครับอดทนนะครับสู่ แดดสู่ฝนได้ครับ ผลผลิตก็สิตามมานะครับเนาะ แบบคุ้มค่านะครับผลผลิตก็สิตามมาแบบคุ้มค่านะครับถ้าเฮาเฮ็ดบ่เต็มที่ ปล่อยถิ่มกลางขั้นกลางทางสินะครับก็คือความล้มเหลวนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นการทำเกษตรก็คือ ความอดทนเป็นอาชีพที่ต้องมีความอดทนสูงครับสู่แดดสู่ฝนได้ครับครับการเกษตรก็สิมีหลายอย่างครับปลูกผักเลี้ยงปลาครับ การเกษตรก็เป็น งานที่หนัก แต่ว่าเฮาก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับบ่แม่นสิเฮ็ดตูมเดียวให้สำเร็จ ค่อยๆทยอยเฮ็ดไปครับ
มื้อละเล็กละน้อยครับ เราก็ค่อยลงมือเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
ครับนี่ก็คือการเลี้ยงปลาในคลองไส้ไก่นะสิปลูกพืชไว้หลายอย่างให้เพิ่นกินนะครับเนาะเด็กคนกินปลากินครับเป็นอาหาร อันเดียวกัน
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ
กด subscribe แจวบ้านเฮาครับผม ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน มีคลิปใหม่ๆอัพลงก็สิให้เพื่อนพี่น้องได้เห็นก่อนนะครับเนาะ มีหยังก็สิได้มาแชร์ประสบการณ์กันครับ ก็แนะนำติชมมาได้ครับผมมีคอมเมนต์มาได้ครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่เบิ่งจนจบนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับเนาะมาแนะนำมาคอมเมนต์นะครับมีความรู้ใหม่ๆก็สิมา แชร์แม่ถ่ายทอดสู่พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันต่อไปครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับก็ก่อนจากกันไปก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับเนาะมีความสุขครับมีความสุขหลายๆครับอยู่ดีมีแห่งสุภูสุคนร่ำรวยเงินทองครับผมสวัสดีครับ